สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้น ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็กลับมารับชมแล้วรับฟังอีกครั้งหนึ่ง กับรถ ยามาฮ่า FINO คันนี้นะครับ ก็คือเมื่อวานทางเจ้าของเนี่ยได้เข้ามาดูรถแล้วครูก็บอกว่า มันมีจุดที่มันเสียหายชำรุดมากมายที่จะต้องซ่อมแซมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะซึ่งถ้าจะทำกลับสู่สภาพเดิมใช้งานได้ดีเนี่ย ก็จะต้องใช้งบมากพอสมควร แล้วประกอบกับรถคันนี้ ไม่มีเล่มทะเบียนแต่ไม่ใช่รถขโมยนะลักษณะประมาณว่าอันนี้คือครูคาดเดานะไม่ได้ไปปักปำไปว่าเขานะครับคาดเดาว่าหนึ่งเป็นรถที่ผ่อนไม่หมด นะกับสองเป็นรถที่ผ่อนหมดแต่ไม่ได้ไปโอนเล่มทะเบียนนะครับอ่าไม่ใช่รถขโมยนะครับ ทีนี้เมื่อวานครูก็เลยบอกเขาต่อไปว่าถ้าเราไม่ซ่อมต่อ แล้วเราทิ้งเอาไว้มันก็จะผุพังกลายเป็นเศษเหล็ก แต่ถ้าเกิดว่าเราแกะอะไหล่แยกขายได้มันก็ยังได้เงินแต่เนื่องจากเขาไม่ใช่ช่างเขาไม่ใช่พ่อค้า เขาก็คงไม่มีเวลามานั่งแกะอะไหล่ขายครูก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ขายใครที่เขาเอาไปซื้ออะไหล่ไปแกะอะไรไปบิ้วต่อจะไปปั้นอะไรก็เรื่องของเขาไป นะ เมื่อวานสรุปคือทางเจ้าของก็บอกงั้นขาย นะลูกศิษย์ครูเขาก็เลยสนใจ นะก็เลยถามไถ่ราคากันว่าเท่าไหร่ทีแรกเจ้าของก็เปิดมาที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่ะเอาจริงๆนะถ้าเกิดในกรณีครูไม่มีรถอย่างเงี้ยแล้วครูเป็นช่างเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือครูก็กระโดดตะครุบแล้วล่ะเอาไปแกะซ่อมเล่นใช่ป่ะครับเหมือนฝึกฝีมืออ่ะ อ่าแล้วครูก็บอกทางเจ้าของว่าถ้าเวลาซื้อขายเนื่องจากรถไม่มีเล่มทะเบียนอะไรพวกเนี้ย ก็ควรจะต้องมีหนังสือสัญญาซื้อขายว่าใครเป็นคนขายใครเป็นคนซื้อแล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย เพราะอย่างสมมุตินะ สมมุติว่าครูเนี่ยซื้อรถเข้าไปครูเนี่ยเป็นวัยรุ่น ซื้อรถเข้าไปเสร็จแล้วคือครูก็เอาไปไปไปบิ้วขึ้นมาใหม่เอาไปแต่งแล้วคือครูก็เอาไปแว้นไปออกทริป แล้วมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาหรือเอาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ย แน่นอนครับทางตำรวจเขาก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนว่าใครเป็นผู้ครอบครองอยู่ สมมุติโจเป็นผู้ครอบครองอยู่โจก็ต้องเดือดร้อนถูกไหมครับ
ใช่
ผมขายเขาไปแล้วไหนหลักฐานอยู่ไหน แต่ถ้าเกิดเรามีหนังสือสัญญาซื้อขายถูกไหมฮะมีพยานยืนยันว่าได้ขายให้กับนายพรเทพพัดเปลี่ยนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเฮียตีเป็นพยานมีโอเป็นพยานแล้วก็เอาบัตรประชาชนให้ไปอ่ะอย่างน้อยๆก็คือมันขายไปแล้วนะแล้วมีพยานหลักฐานทีนี้โทษจะหนักจะเบาก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือศาลท่านจะพิจารณา นะฮะนั้นก็เปิดราคามาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุยไปคุยมาก็ยังตกลงกันไม่ได้ลูกศิษย์ครูเขาต่อเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เหลือเท่าไหร่เนี่ยละมั้ง จริงๆ หนึ่งพันสองร้อย เจ้าของเขาก็ขายแล้วนะ แต่ลูกศิษย์ครูก็ไปต่อเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อีกอะไรประมาณอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าเรื่องการซื้อขายคือความพึงพอใจของคนขายกับคนซื้อ ถ้าคนขายไม่พอใจราคาก็ไม่ขาย ถ้าคนซื้อไม่พอใจราคาก็ไม่ซื้อก็แค่นั้นเองครับนั่นคือครูก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวตรงนี้แค่บอกว่าถ้าจะมีการซื้อขายควรจะมีหนังสือสัญญาซื้อขายแล้วมีพยานหลักฐานเอาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครูก็เลยให้พิพัฒน์มาทำการประกอบกลับ เพราะว่าวันเดี๋ยววันนี้เจ้าของเนี่ยเขาจะมาเอารถกลับคืนอ่า พอเช้าวันนี้มาคือครูก็คิดขึ้นได้ว่า สมมติในกรณีมีคนเอารถสภาพอย่างเงี้ยมาให้ครูซ่อม ถ้าในกรณีรถคันนี้ เป็นรถคันเดียวของบ้านคุณ มันคือความหวังในชีวิตของคุณ แล้วคุณใช้รถคันนี้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ แล้วพอวันหนึ่งมันเสีย พอมันเสียปุ๊บไม่ว่าคุณจะเข็นรถมาที่โรงเรียนหรือเข็นรถไปที่ร้านซ่อมจะร้านใครก็แล้วแต่ มันจะมีความร้อนใจกระวนกระวายคืออยากจะทราบว่าอะไรมันเสีย ราคาค่าซ่อมเท่าไหร่ เปลี่ยนอะไรบ้างทำแล้วมันจะจบไหมมันจะใช้ได้นานไหมสารพัดเครื่องหมาย question คำถามที่เกิดในหัวของเจ้าของรถน่ะ แล้วถ้าเกิดในกรณีให้ครูมานั่งตอบตัวนี้เสียตัวนี้ราคาเท่านี้ตัวนั้นเสียถูกไหมฮะบางอย่างเราไม่เห็น ก็เลยคิดไอเดียได้ว่าเอาวะเอารถคันเนี้ยเอามาทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมที่ชอบศึกษาเรียนรู้เนี่ย ให้ท่านเกิดความรู้และความเข้าใจอย่างถูกต้องไปพร้อมๆกัน แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยสอนลูกศิษย์ไปด้วย ส่วนรู้แล้วจะทำได้ไม่ได้ปฏิบัติได้ไม่ได้อีกประเด็นหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตไปอยู่ทางด้านหน้ากล้อง อ่ะ รถคันนี้นะครับ มาด้วยปัญหาคือสตาร์ทไม่ติด คำถามเนี่ยคือคำถามยอดฮิตและอมตะ รถสตาร์ทไม่ติดเป็นที่อะไร ในเมื่อยังไม่ได้เช็คเลยถูกไหมครับครูไม่ได้อยู่หน้างานเพราะครูไม่รู้ว่าไอ้คำว่าไม่ติดของคุณเนี่ย มันเป็นยังไง แต่คันเนี้ยเขาได้เอารถมาแล้วครูก็ตรวจสอบทำคลิปไปให้ดูแล้ววันนั้นกับโจที่เอาแบตอะไรมาลองสับ คันเนี้ยรถสตาร์ทไม่ติดเริ่มต้นจากหนึ่งแบตเตอรี่ไม่มีไฟ แล้วแบตเตอรี่เก่าแล้วด้วยแล้วก็เป็นยี่ห้อตลาดทั่วๆไปไม่ใช่แบบยี่ห้อดีๆเท่าไหร่เพราะนั้นสมมุติว่าถ้ารถคันเนี้ย จะทำให้เครื่องยนต์กลับมาหมุนได้เป็นปกติครูจะจดรายการนะเดี๋ยวครูจะอ่านตามนี้นะอ่ะ หนึ่งคุณก็ต้องทำไมครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ เราพูดในกรณีเราไม่เอาอะไรมาสับกันนะครับไม่เอานะพูดถึงคือมีปัญหาปุ๊บเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนแบตเตอรี่ ทีนี้ท่านจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เอาเกรดดีๆเกรดกลางเกรดต่ำนั่นคืออีกเรื่องนึงคือครูขอแค่บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง หนึ่งแบตเตอรี่ สองพอคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จปรากฏว่ามอเตอร์ยังไม่มีแรงหมุน ทีนี้ไปที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทส่วนย้ำเสมอนะใครจะเรียกไดสตาร์ทเรื่องของคุณ ทีนี้ไปที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทมันก็จะมีหลักๆหนึ่งคือแปรงถ่านแปรงถ่านหมดคุณเปลี่ยนแปรงถ่าน แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปรงถ่านแล้วยังหมุนเอื่อยๆเหมือนเดิมเหมือนไอ้รถคาวาซากิบอสนะที่ครูทำคลิปไปเมื่อสักเดือนก่อนใช่ไหมครับเปลี่ยนแปรงถ่านใหม่ก็ยังหมุนไม่ไหว ในกรณีนี้คือคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวมอเตอร์สตาร์ท แท้เทียมอีกเรื่องหนึ่ง พอคุณเปลี่ยนตัวมอเตอร์สตาร์ทเสร็จปุ๊บ มอเตอร์คุณหมุนได้เร็วเลยหมุนฟิวเลยแต่รถคันนี้มีปัญหาที่เมื่อวานครูทำคลิปไปเนี่ย ชุดลูกปืน one way start มันมีอยู่สี่ชุด แต่มันทำงานได้หนึ่งชุด อีกสามชุดมันติดตาย แล้วเมื่อวานเนี่ยครูให้ไปแช่น้ำมันดีเซลแล้วมาเคาะมาแคะมาเป่ายังเอาออกไม่ได้ ครูสมมุติต่อนะเราจนปัญญาจริงๆเลยเราเอามันออกมาไม่ได้ คุณก็จะต้องเปลี่ยนชุด one way start เพื่อให้ชุด one way เนี่ยมันมาขับให้ไอตัวเนี่ยไปทำให้เพลาเขาเหวี่ยงทำไมครับหมุนได้ สามรายการแล้วนะ ทีนี้สมมุติต่อว่า พอเครื่องยนต์หมุนติดเป็นปกติ เนื่องจากรถคันนี้มีการรั่วเยิ้มเนี่ยทั้งคราบน้ำมันคราบกาวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วเกิดเครื่องยนต์เนี่ยมันติดแล้วมันไม่เป็นปกติ เนื่องจากมันคือเครื่องยนต์สี่จังหวะ ก็จะต้องมีการไปตรวจสอบระยะห่างวาล์ว เพราะฉะนั้นเมื่อจะตรวจสอบระยะห่างวาล์วในเครื่องยนต์ตัวนี้คุณก็จะต้องเปิดฝาปิด ตัวตั้งวาล์วไอดีไอเสีย ซึ่งที่ฝาปิดเนี่ยมันก็จะมีโอลิงนี่มีสภาพคือทากาวมาหมดแล้วแล้วฝาก็มีรอยตอกอ่ะครูไม่พูดถึงเปลี่ยนฝาเอาแค่เปลี่ยนโอลิง โอลิงฝาปิดตัวตั้งวาล์วอีกสองตัว นะสี่แล้วนะห้า มันจะมีโอลิงฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวร้านอะไรหรือช่างมันเป็นสีส้มๆเขาจะเรียกโอลิงส้มคันเนี้ยเยิ้มเละเทะหมดเลย เจ้าของบอกไหนๆก็ทำแล้วเครื่องติดแล้วใช่ป่ะครับอ่ะให้เปลี่ยนด้วยอ่ะเปลี่ยนโอลิงส้มอีกหนึ่งตัว ห้ารายการแล้วนะ จากนั้นพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บท่านดูสภาพเมื่อวานเนี่ย ไอ้ฝาปิดเติมน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยไม่เห็นฝานะครับ เพราะว่าเศษที่ดินเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยมันโป๊ะทับไปหมดเลยเมื่อวานครูเป็นคนเอาใบเลื่อยมาขูดขูดออกไปบางส่วน พอเครื่องยนต์ติดปุ๊บ คุณจะต้องทำไมใหม่ครับตรวจสอบน้ำมันเครื่องอ่ะสมมติน้ำมันเครื่องพร่องน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพคุณก็จะต้องทำไมครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง พอเครื่องยนต์ติดได้เสร็จเมื่อวานที่รื้อออกมาอันนี้คือท่อระบายไอนะครับน้ำมันเฟืองท้าย ไม่ได้ถูกเสียบมา เพราะว่าไอ้ตรงเดือยที่ฝาครอบมันหักก็หมายถึงปล่อยลอยๆเอาไว้ แล้วที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ว่าขี้ดินขี้โคลนเนี่ยมันปิด ช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็มีโอกาสที่น้ำเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายจะทำไมครับเข้าไปในห้องเฟืองท้าย เพราะนั้นเพื่อความสบายใจไม่ใช่เครื่องยนต์ติดเพราะขับออกไปสองสามวันเฟืองท้ายแตกเฟืองท้ายดังเฟืองท้ายหอน ก็จะต้องทำไมครับเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็แก้ไขตรงนี้ใหม่ พอเราแก้ไขน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จเมื่อวานก่อนครูก็บอกเฮียตีหยิบไส้กรองอากาศให้หน่อย <coughs> นะ พอเครื่องยนต์ติดได้เอาแต่ท้ายไส้กรองครับ เนี่ยท่านก็ดูไส้กรองอากาศ อันนี้รถวิ่งออกไหมครับ
ไม่ออก
กินน้ำมันไหมครับ
ไม่ออก
กิน
อ่า พอรถติดได้บางคนก็บอกเอารถไปทำทำไมรถวิ่งไม่ออกกินน้ำมันคุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับ
ไส้กรอง
ไส้กรองอากาศ ไส้กรองอากาศนี้เป็นรายการที่แปดแล้วนะครับครูไม่พูดเรื่องราคานะไม่พูดแท้หรือเทียม จากนั้นพอไส้กรองอากาศดียังมีปัญหาติดยากอีกคุณก็ต้องมาตรวจสอบอะไรครับหัวเทียน
หัวเทียน
อันนี้ยืนยันนะโจเป็นคนถอดเองกับมือ นี่คือสภาพหัวเทียนที่ถอดมาจากรถของคันนี้นะครับ สูงต่ำไปครับ
พอดีครับ
อ่า แกนกลางเนี่ยแทบจะกุดลงไปเป็นหลุม แล้วท่านดูเขม่าที่มันสะสมมาเห็นเขม่าสะสมไหมครับ
อืม
เขม่าพวกเนี้ย มันคือตัวทำให้ไฟเนี่ยเกิดการลัดวงจรนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
เห็นครับ
คือคุณทำดีหมดเลยแต่คุณไม่เช็คหัวเทียนไม่เปลี่ยนหัวเทียนให้เขา รถคันนี้ก็ยังเจอปัญหาสตาร์ทติดยาก เจ้าของไม่เคยเข้าใจว่าการสตาร์ทติดเครื่องยนต์เนี่ยมันมีองค์ประกอบมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันหลายอย่าง คุณไม่เช็คหัวเทียนรถติดยากเดินเบาไม่ได้เร่งสะดุด ไม่มีฝีมือซ่อมรถไม่เป็น พอถอดมาตรวจสอบหัวเทียนสภาพนี้ถ้าเป็นครูนะครับยังไงคือครูจับเปลี่ยนอยู่แล้ว พอจับเปลี่ยน ร้านนี้แม่งเก่งแต่เปลี่ยนอะไรซ่อมไม่เป็น หัวเทียนสภาพนี้คือคุณจะให้ซ่อมอีกเหรอครับ ก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนอ่าห้าสิบหกสิบก็ว่ากันไป หัวเทียนเนี่ยเป็นรายการที่เก้า เครื่องยนต์ติดได้อันนี้ยังไม่นับไดอะแฟมคาร์บูเรเตอร์อะไรนะเออ ตอนนี้หัวเทียนเป็นรายการที่เก้า พอเครื่องยนต์ของคุณติดได้เดินเบาได้อัตราเร่งใกล้เคียงกับของเดิมใช้คำว่าแค่ใกล้เคียงนะ คุณก็ต้องเอารถไปวิ่งใช้งานถูกไหมครับคุณคงไม่ได้ซื้อรถมาจอดติดเครื่องโชว์ชาวบ้านเขาต้องเอาไปวิ่งใช้งาน พอเอาไปวิ่งใช้งานเสร็จปุ๊บรถคันนี้ ไอชามเม็ดข้างหน้าเนี่ยพังหมดแล้วครับเม็ดเม็ดมันเละเทะหมดเลย คุณก็ต้องทำไมครับเปลี่ยนชามเม็ด แล้วก็ไอ้รุ่นเนี้ยที่ชามเม็ดมันมีซีลข้างหน้า ข้างหลัง อันนี้บอกย้ำนะเราพูดถึงเราทำใหม่ให้จบคือเราเปลี่ยนนะเราไม่ไปแกะซีลจากของเก่ามาใส่กับชามใหม่นะครับ คุณก็จะต้องเปลี่ยนชามเม็ดแล้วก็เปลี่ยนซีลอีกสองตัว แล้วตรงชามเม็ดมันมีอะไรอยู่
บุช
บูช เวลามันทำงานไอชามเม็ดก็ทำไมครับ ออกเข้าออกเข้า
ออกเข้า
ข้างในมีจระบีบ้างไม่มีจระบีบ้างจระบีเสื่อมสภาพจนกลายเป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย บูชคุณสึกหรอบูชคุณเป็นรอยไหมครับ เป็นคุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับ
บุช
บูช ชามเม็ดคือรายการที่สิบ ซีลคือรายการที่สิบเอ็ดบูชคือรายการที่สิบสอง
สิบสอง
เสร็จแล้วรถคันนี้เขาใส่เม็ดของเทียมมา เนื่องจากชามมันพัง มันก็ทำให้เม็ดทำไมได้ครับพัง และถ้าเม็ดพัง เม็ดก็จะไปทำให้ชามทำไมได้ครับพัง มันจะเกี่ยวเนื่องกันอยู่ พอเม็ดพังเสร็จปุ๊บเปลือกเม็ดแตก เม็ด ก็จะไปทำให้ฝาขัดชามหลังเต่าแผ่นโค้งฮะคุณเรียกอะไรมาคือครูรู้หมดแหละ ตัวเนี้ย ทำไมครับพังเป็นรอยไปด้วยตรงส่วนที่เปลือกเนี่ย มันจะต้องมาสัมผัสเสียดสีอันนี้ก็เป็นรอย คุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับฝาขัดชามหลังเต่าแผ่นโค้งนะไอ้ฝาขัดชามนี่คือรายการที่สิบสี่ จากนั้นที่ฝาขัดชามมีอะไรครับตัวเลื่อน
ตัวเลื่อน
ตัวเสียบตัวสไลด์กิ๊บไม้หนีบ ซึ่งมันก็จะต้องเคลื่อนที่ไปพร้อมกับฝาขัดชาม พอเวลามันเคลื่อนที่ไปปุ๊บ มันก็จะเสียดสีกับอะไรครับชามเม็ด
เสา ชามเม็ด
ถูกไหมเสียดสีกับชามเม็ดเนี่ยตรงสามเสาเนี่ย ไอตัวเสียบตัวสไลด์นี่ก็จะต้องสึก ก็ต้องเปลี่ยน เพราะนั้นตัวเลื่อนคือรายการที่สิบห้า จากนั้นรถคันนี้ใช้มานานนะฮะเรียกว่านานมากท่านก็คิดดูนะสายพานเนี่ย สามารถทำให้ชามใบพัดเนี่ยเกิดแอ่งได้ ตรงนี้คือจุดที่เราขับขี่อยู่เป็นประจำก็จะสึกตรงนี้เป็นแอ่งลงไป ย้ำนะเราไม่พูดถึงเอาไอ้ไอ้ฝา ชามใบพัดไปส่งลงกลึงแล้วปรับหน้าปรับองศานะเราพูดถึงการเปลี่ยนใหม่ คุณก็จะต้องทำไมครับเปลี่ยนชามใบพัด ชามใบพัดนี่คือรายการที่สิบหกแล้วนะ สิบหก จากนั้นรถคันนี้ตอนถอดมา สายพานเนี่ย มันปริหมดแล้วนะครับข้างใน นะปริ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยทำประจำเนี่ยจะรู้เลยว่า สายพานใหม่เนี่ยมันจะมีความกว้างพอใช้ไปแก้มสายพานมันสึกสายพานมันจะแคบลง นะ ก็ต้องเปลี่ยนสายพาน สายพานคือรายการที่สิบเจ็ด จากนั้นสายพานจะส่งกำลังงานต่อไปที่ชุดผู้เล่หลังหรือท่านจะเรียกชุดคลัตช์หลังก็ได้ รถคันนี้ คลัตช์หลังทั้งสามก้อนหมดไม่เหลือครับ เพราะปกติเนี่ยผ้าคลัตช์มันจะสูงขึ้นมากว่าไอ้ตรงแผ่นเหล็กตรงนี้จะเห็นเลยจะสูงขึ้นมามิลหนึ่งมิลครึ่งสองมิลก็ว่ากันไป แต่คันเนี้ยถ้าเรามองจากภาพ top view ภาพด้านบนลงไปเนี่ย คือคุณมองไม่เห็นผ้าคลัตช์เลย ผ้าคลัตช์หมด เพราะฉะนั้นพอผ้าคลัตช์หมดปกติ นะมันเดินเบาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบนี่คือครูสมมุติตัวเลขขึ้นมาเดินเบา หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ <coughs> เวลาเราบิดคันเร่ง สองพัน รอบ คลัตช์แรงเหวี่ยงจะทางตัว แล้วออกไปจับกับชาม รถจะเริ่มเคลื่อนที่ได้ พอผ่านการใช้งานไปผ้าคลัตช์สึกหรอครูก็ถามว่าแล้วชามนี้สึกหรอด้วยเปล่าสึกหรอ มันก็จะกลายเป็นว่า สองพัน รอบรถคุณยังไม่ไปครับ คุณก็จะต้องบิดคันเร่งเพิ่มขึ้นอันนี้คือครูสมมุติตัวเลขขึ้นมาเองนะครับ สองพันสองร้อย รอบ จาก สองพัน รอบรถเคลื่อนที่ตอนนี้เป็น สองพันสองร้อย รอบแล้วรถถึงจะเคลื่อนที่ได้ ใช้รอบเครื่องสูงกว่าเดิม เปลืองน้ำมันไหมครับ ใช้รอบสูงกว่าเดิมการสึกหรอ
เยอะขึ้น
ก็มากขึ้นตามไปด้วย เนี่ยไปทำมาตั้งเยอะแยะรถวิ่งไม่ออกเหมือนเดิมคุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยน
ชุด
ชุดคลัตช์หลังผู้เล่หลัง
ผู้เล่หลัง นะสมมุติต่อไปว่าถ้าคุณเปลี่ยนของเทียบ ของเทียบจะขายมาทั้งชุดอย่างนี้ปัดเป็นเลขกลมๆเฉพาะค่าของไม่รวมค่าแรงนะครับพันหนึ่ง ชุดผู้เล่หลังนี่คือรายการที่สิบแปด จากนั้นพอรถของคุณขับขี่ได้เจอปัญหาต่อครับรถเลื้อยรถสายอ่ะเดี๋ยวอันนี้อันหนึ่งนี่นะครับน็อตยึดผู้เล่หลัง เห็นไหมฮะ น็อตยึดผู้เล่หลัง ก็เกิดจากลูกปืนมันแตกนะฮะถ้าจะให้มันงานมันจบเรียบร้อยก็เปลี่ยนน็อตตัวนี้อีกหนึ่งตัว เฮียตีหยิบไอตัวแข้งมาหน่อยครับ พอรถของคุณติดได้เคลื่อนที่ได้ <laughs> รถของคุณติดได้เคลื่อนที่ได้มีการหมุนของตัวอะไรครับเพลาเฟืองท้าย มีเสียงดังตามมาอีกครับ เพราะอะไรครับเพราะรถคันนี้ ลูกปืนที่อยู่ในแข้งในฝาครอบห้องสายพาน
แตก
จาระบีมันแห้งมันแตกมันดัง พอมีเสียงดังเสร็จไม่สบายใจก็ต้องทำไมครับเปลี่ยนลูกปืนตลับนี้อีก
เปลี่ยน
คิดเป็นเลขกลมๆอ่ะตลับเนี้ยร้อยห้าสิบบาทกันละกันของแท้นะหรือสองร้อยอ่ะคิดไปสองร้อยก็ได้อันนี้ยังไม่รวมค่าถอดใส่นะ นะครับ อ่า พอรถของคุณ เครื่องยนต์หมุนได้เคลื่อนที่ได้เสียงเงียบลงเพราะเปลี่ยนลูกปืนพอคุณเอารถไปขับขี่เสร็จปุ๊บรถคันนี้จะเลื้อยเป็นงูเลยครับสายเลยฮะล่อนไปล่อนมาเลย เพราะอะไร โช้คมันแตกครับ โช้คมันแตกคุณก็ต้องทำไมครับเปลี่ยนโช้คหลัง พอคุณเปลี่ยนโช้คหลังเสร็จงานไม่จบนะครับเพราะรถคันนี้บูทโช้คหลังบูทหูโช้คตัวล่างเนื่องจากน้ำมันโช้คมันรั่วมานาน มันก็จะทำให้ยางที่บูทหูโช้คเนี่ยเปื่อยยุ่ย คุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรอีกครับบูทหูโช้ค บูทหูโช้คราคาตัวละหลักสิบบาทนะครับ หลักสิบบาทแต่ท่านไม่ทราบหรอกว่าค่าแรงในการเปลี่ยนน่ะมันเท่าไหร่ ท่านไปซื้อในแอปมานี่ครูสมมุตินะท่านไปซื้อบูทหูโช้คมาห้าสิบบาท แล้วท่านก็คิดว่าอยู่ดีๆช่างก็ถอดเปลี่ยนหรือครูหรือโรงเรียนเนี่ยแค่แค่เอานิ้วไปสะกิดเอานิ้วไปดีดๆแล้วบูทหูโช้คมันหลุดออก มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะครับ มันมีขั้นตอนในการถอดรื้อ อย่างน้อยถ้าไปร้านก็ต้องมีสักสองร้อยอ่ะ ใช่ไหม คือบอกครูถึงย้ำว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าบริบทของช่างในการทำงานของช่างมันเป็นยังไงท่านไปซื้อบูทมาตัวหนึ่งเอ้ยแค่บูทตัวเดียวมันจะไปยากอะไร นั่นคือความคิดของท่าน พอเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนบูทหูโช้คเสร็จรถคันนี้ก็ยังเลื้อยยังส่ายเหมือนเดิมครับเพราะ ลูกปืนแท่นเครื่องสองข้างแตกครับ สรุปเลยที่ครูอ่านอ่านเล่าๆมาให้ฟังเนี่ยยี่สิบรายการขึ้น ท่านก็ไปคิดต่อว่าไอ้ยี่สิบรายการเนี่ยท่านต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วสมมุติว่าในแต่ละจุดนี่คือครูสมมุตินะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนบูทหูโช้คกับโช้คช่างคิดค่าแรงสองร้อย เปลี่ยนลูกปืนแท่นเครื่องอ่ะช่างคิดค่าแรงสองร้อย เปลี่ยนไอ้ลูกปืนตลับนี้ช่างคิดค่าแรงร้อยหนึ่งเพราะในการทำงานจริงๆเขาคิดงานเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ตีเหมาไปเลยอ่ะสมมติช่างตีเหมาไปเลยค่าแรงพันหนึ่ง แล้วบวกกับไอ้รายการที่ครูอ่านมาประมาณสักเกือบยี่สิบห้ารายการ ท่านก็ลองไปเช็คราคาดูว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ พอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเปลือกก็ยังแตกเหมือนเดิม ถูกไหมเบาะก็ยังอะไรวะเอาป้ายไวนิลป้าย inkjet มาเหมือนเดิม ทำเสร็จปุ๊บ เราไม่ได้ผ่าเครื่องเราไม่ได้เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นถูกป่ะ วาล์วระยะห่างวาล์วเราแค่ตั้งวาล์วแคมสึกกระเดื่องสึกยังมีเสียงดังเหมือนเดิม เพื่อนถาม ทำไปเท่าไหร่อ๋อนี่คือราคาครูสมมุติขึ้นมานะทำหมดไปเจ็ดพันโอ้ยโคตรแพงเลยทำไมมึงไม่ไปออกรถใหม่เลยอ้าวเห็นไหมครับ ปากคนเนี่ยความคิดคนกับปากคนเราห้ามได้ไหมครับ ห้ามไม่ได้ สัญชาตญาณของหมา คืออะไรมันแปลกปุ๊บหมาจะทำทันทีครับมันจะเห่าครับ คุณไปห้ามหมาไม่ให้เห่าได้ไหมครับครูก็ห้ามมันไม่ได้หรอกขนาดเลี้ยงเองใช่ไหมคนแปลกหน้ามามันยังเห่าเราก็แค่ห้าม บางทีมันอาจจะฟังเราหยุดบางทีมันก็ไม่ฟังมันก็เห่าของมันต่อ เพราะฉะนั้นเมื่อไปห้ามหมาให้มันเห่าไม่ได้คือคุณก็ทำใจหรือไม่ก็เดินจากไปจากตรงจุดนั้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเอารถสภาพอย่างนี้มาให้ครูซ่อม คือครูก็แค่มาวิเคราะห์ให้ แต่บางอย่างถามครูว่า อ่าแคมสึกไหม ครูเห็นไหม ไม่เห็น ก้านสูบหลวมไหมตอนนี้เครื่องยนต์ยังติดไม่ได้ก็ฟังเสียงไม่ได้ แล้วเราไม่ได้รื้อฝาเสื้อลูกออกแล้วครูจะตอบได้ไหมว่าก้านหลวมไหม ก็ตอบไม่ได้ พอเราตีว่ามันเสียแล้วตีเปลี่ยนเป็นของแท้ทั้งหมด งบประมาณในการซ่อมแพงสูง คุณก็เอารถไปซ่อมที่ร้านข้างนอก พอไปร้านข้างนอกข้างนอกจัดของเทียบทั้งหมดราคามันก็ถูกลงกว่าการเกือบครึ่งหนึ่ง นั่นแน่โรงเรียนทำแพงร้าน ช่างโจทำแพง ใช่ป่ะครับ จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าครูตีราคาของเทียบแล้วไม่ได้ตีไอ้ส่วนที่มองไม่เห็นว่ามันเสียอ่ะครูตีไว้สมมุตินะเราสมมุติตัวเลขการ สามพันห้าร้อย แต่ปรากฏพอรื้อมาเพลาลูกเบี้ยวสึกแคมสึกกระเดื่องสึกแล้วเจ้าของบอกว่าเปลี่ยนแท้หมด งบประมาณในการซ่อมขึ้นไปเป็น เจ็ดพัน อีกหนึ่งเท่าตัว ก็วันนั้นบอกไว้แค่เท่าไหร่ สามพันห้าร้อย พูดไม่เป็นคำพูดจะให้ยึดราคานะวันนั้น ถ้ารถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันในบ้านของท่าน มันคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่าน ควรจะศึกษาหาความรู้ แล้วดูแลรักษาเองในเบื้องต้นบ้าง อะไรที่ทำไม่ได้ ก็ต้องไปหาร้านซ่อมให้ช่างเขาซ่อม จะเข้าร้านซ่อม ก็ลองถามคนละแวกแถวนั้นว่าช่างคนนี้ร้านนี้พฤติกรรมมันเป็นอย่างไร เพราะครูพูดย้ำอยู่เสมอว่าทุกองค์การทุกวงกรทุกองค์กร มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกัน แม้กระทั่งในองค์กรของครูไม่พูดถึงโรงเรียนครูนะในภาพรวมของครูทั้งประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นครูสาขาช่างไหน มันก็จะมีทั้งครูที่ดีและครูที่ไม่ดีปะปนอยู่ ครูก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นครูที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเออ วันนั้นเอารถไปซ่อม ก็ศึกษาด้วยว่าช่างคนนี้ร้านนี้ศูนย์นี้ เรื่องราวในอดีตมันเป็นมาอย่างไรบ้าง นะฮะเพราะนั้นก่อนจบคลิปรถคันนี้สรุปแล้วคือเขาไม่ซ่อม เพราะว่าที่ครูกล่าวมาเนี่ยก็เกือบสามสิบรายการแล้วเครื่องยังไม่ติดเราก็ไม่รู้ว่าตับไตไส้พุงมันเป็นอย่างไง อันนี้ยังไม่รวมอะไรนะโช้คหน้าเบรกอะไรต่างๆอีกเยอะแยะ ก็มีประมาณนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ดูแลรักษารถเองในเบื้องต้นให้ดีให้ได้เอาความรู้จากที่ดูช่องครูนั่นแหละไปใช้ อันไหนทำไม่ได้ก็ต้องไปหาช่างเพราะมันไม่มีอะไรหรอกที่คุณจะทำเองได้ทั้งหมดนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ